ดินน้ำและป่าไม้ คือรากฐานของแผ่นดิน เกื้อกูลหล่อเลี้ยงวิถีเกษตรกรรม และการดำรงชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนาน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงตระหนักถึงความเสื่อมโทรมของผืนดินในพื้นที่ต่างๆ ที่ล้วนเป็นอุปสรรคต่อการเพาะปลูก จึงมีพระราชดำริให้ฟื้นฟูปรับปรุงบำรุงดินในแต่ละสภาพปัญหา เพื่อให้ดินกลับมาสมบูรณ์ สามารถใช้ทำการเกษตรได้อีกครั้ง เช่นเดียวกับแนวพระราชดำริในการบริหารจัดการน้ำที่สอดคล้องกับธรรมชาติ ส่งแก้ปัญหาแบบองค์รวม เชื่อมโยงอย่างครบวงจร ตั้งแต่น้ำหยดแรก ด้วยโครงการฝนหลวง การชะลอกักเก็บน้ำหลายลักษณะ การบริหารจัดการน้ำเพื่อรักษาสมดุล และสร้างแหล่งน้ำหล่อเลี้ยงสรรพชีวิต รวมทั้งการระบายน้ำส่วนเกิน ป้องกันปัญหาอุทกภัยในยามน้ำหลาก ด้านการฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าไม้ ส่งเริ่มจากการปลูกป่าในใจคน ให้ราษฎรเห็นถึงคุณค่าของป่า และช่วยกันดูแลรักษา พร้อมทั้งพระราชทานแนวพระราชดำริ ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์อย่างเรียบง่าย เหมาะสมกับลักษณะของผืนป่าในแต่ละภูมิภาค ณ วันนี้ ด้วยโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระราชทานไว้ ได้สร้างรากฐานในการดำรงชีวิตของราษฎร และก่อเกิดเส้นทางแห่งการพัฒนา ที่จะนำไปสู่ความเจริญมั่นคงบนพื้นแผ่นดินไทยสืบไป